ตลาดทองคำนิวยอร์ก ทองคำลงราคาหลังจากสัญญาณคืบหน้า ทองคำปิดร่วงลง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ นักลงทุน เทขาย หลังจากสัญญาณคืบหน้าในการค้าส่งสัญญาณระหว่างสหรัฐและจีน ตลาดทองคำนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันจันทร์ ยี่สิบห้า ตุลาคม ผลจากสัญญาณคืบหน้าในการค้าส่งสัญญาณระหว่างสหรัฐและจีน ซึ่งทำให้นักลงทุนเห็นถึงความคืบหน้าในการเจรจาการค้าทำให้ความต้องการถือครองทองคำลดลง ราคาทองคำลง สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ สัญญาทองคำตลาด COMEX Commodity Exchange ส่งมอบเดือนธันวาคมลดลง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์หรือ สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สี่พันสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ออน ราคาทองคำสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ดอลลาร์ออนเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา แต่ได้ร่วงลง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หลังมีสัญญาณบ่งชี้ว่าสถานการณ์ตึงเครียดด้านการค้าส่งสัญญาณระหว่างสหรัฐและจีนเริ่มคลี่คลายลง สัญญาณการค้าส่งสัญญาณระหว่างสหรัฐและจีนเริ่มคลี่คลาย สกอตต์ เบเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐเปิดเผย ในรายการ Meet the Press ของสำนักข่าว เอ็น บี ซี News เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าสหรัฐมีแนวโน้มบรรลุข้อตกลงทางการค้ากับจีน ซึ่งจะทำให้สหรัฐหลีกเลี่ยงการเรียกเก็บภาษีศุลกากรต่อสินค้านำเข้าจากจีนในอัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่จีนจะยอมเลื่อนการควบคุมการส่งออกแร่หายาก การเปิดเผยของเบเซนต์ การเปิดเผยของเบเซนต์มีขึ้นก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ผู้นำสหรัฐมีกำหนดพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ผู้นำจีนในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคมนี้นอกรอบการประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้ มุมมองและความคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ แม้ว่านักวิเคราะห์และนักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงมีมุมมองบวกว่า ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นและถึงระดับ ห้าพัน ดอลลาร์ออนแต่ก็มีนักวิเคราะห์บางรายที่เริ่มไม่มั่นใจว่าความแข็งแกร่งของราคาทองคำจะยั่งยืนหรือไม่ นักวิเคราะห์ปรับลดคาดการณ์ราคาทองคำ นักวิเคราะห์จากบริษัท Capital Economics ได้ปรับลดคาดการณ์ราคาทองคำลงสู่ระดับ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ ออนภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การประชุมนโยบายการเงินของเฟด นักลงทุนจับตาการประชุมนโยบายการเงินของเฟดในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม โดยคาดว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมรอบนี้ การเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล พี ซี อี นอกจากนี้นักลงทุนยังจับตาการเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล พี ซี อี ในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม โดยดัชนี พี ซี อี เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญเนื่องจากสามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของผู้บริโภคและครอบคลุมราคาสินค้าและบริการในวงกว้างมากกว่าดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ